มึงเป็นไงบ้างอะ เรียนออนไลน์รู้เรื่องปะ
ไม่รู้เรื่องเลยว่ะ
เออ กูก็ไม่รู้เรื่องว่ะแล้วสั่งไอ้ซื้อสีโปสเตอร์ด้วย ตังก็ไม่มีแล้วทำไงดีอะ
ก็ต้องหางานทำอะ
งานที่ไหนจะไปรับวะ อายุเราแค่นี้เองนะเว้ย
มึงลองไปสมัครพาร์ทไทม์ดิ
แต่อายุยังไม่ถึงเลย จะทำไงต่อดีอะ
เฮ้ย คุยอะไรกันวะ คุยเรื่องเรียนออนไลน์อะ
แบบไม่มีเงินซื้อสีโปสเตอร์อะมึง
แล้วทำไงอะ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้เหมือนกันอะ
ไม่รู้ ไม่รู้แต่กูรู้ เราทำเพจปลอมเปล่า
เฮ้ยของร้านนี้ดีว่ะรีวิวก็ได้กระเป๋าก็ถูกด้วยน่าซื้อจังวะ
ของมาส่งครับ
ค่ะ
เจีย
ค่ะพ่อ
อ่ะเจียออกมาหาพ่อในอยลูกแล้ว เจีย บอกพ่อมาสิ ไปเอาเงินเอาทองจากไหนมาเยอะแยะมากมาย อย่าคิดว่าพ่อไม่รู้นะ และพ่อก็ไม่เคยให้ตังค์เยอะขนาดนี้ด้วย ให้แค่พอใช้ ที่เยอะแยะขนาดนี้ไปทำอะไรมา พ่อบอกแล้วใช่ไหม ว่าชีวิตนี้อย่าคิดโกงและยังแอบไปทำอีก ที่พ่อบอกไม่เคยเชื่อเลยใช่ไหม รู้ไหมความเดือดร้อนจะมาถึงตัวแล้วเนี่ย พ่อเคยบอกกี่ครั้งแล้ว สอนในเรื่องดีๆ เรื่องไม่ดีไม่เคยสอนแต่ลูกยังแอบไปทำ ไปคดไปโกงเขาอีกรีบเอาไปคืนเขาเดี๋ยวนี้ก่อนที่เรื่องมันจะเกิด และจะเป็นคดีความ อย่าให้คนอื่นเขาต้องเดือดร้อน อย่าทำให้ใครก็เดือดร้อนอีก จำไว้นะ ไปจัดการให้เรียบร้อย แล้วขอโทษเขาด้วย